หลังจากที่เราได้เสดมนม์นไหวพระเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรรมาฐานกันโดยการนั่งสมาธิเป็นเวลาประมาณห้านาทีให้เรานั่งท่าขัดสมาธิเอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้ายยืดตัวให้ตรงแล้วปรนมมือขึ้น เพื่อขอสมาทานพระกรรมฐานก่อนให้ว่าตามดังนี้อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งพระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ขอคณิกะสมาธิอุปจาระสมาธิอัปปนาสมาธิและวิปัสนาญาณจงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้สามหนและเจ็ดหนร้อยหนและพันหนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถินต่อไปให้เราค่อยๆเอามือขวาวางทับมือซ้าย พยายามยืดกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นแล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆหายใจเข้าลึกๆยาวๆแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าภาวนาในใจว่าพูดหายใจออกภาวนาว่าโทหายใจเข้าพูด หายใจออกโทรพูดโทรพูดโทร ให้สังเกตที่ลมหายใจอุ่นๆที่สัมผัสกับปลายจมูกของเราแล้วค่อยๆผ่านลงมาทางลำคอลงสู่ปอดเมื่อหายใจเต็มปอดแล้วเราจะรู้สึกว่ามีความสุขอิ่มสบายและสงบเย็นที่ใจหายใจเข้าพูด หายใจออกโทพูดโทพูดโทถ้าเรารู้ว่าเผลอสติไปแล้วเอาจิตไปคิดเรื่องอื่นอยู่ ก็ให้เรีบดึงสติกลับมาให้มาจับที่ลมหายใจพร้อมกับภาวนาว่ารู้ตัวหนอรู้ตัวหนอและกกำหนดลมหายใจเข้าออกพูดโทพู อาละก็พอสมควรแก่เวลาให้ค่อยๆกำหนดรู้ตัวออกจากสมาธิค่อยๆลืมตาขึ้นเบาๆแล้วปรโนมมือขึ้นแล้วภาวนาในใจว่าสาธุด้วยอานิสง์แห่งผลการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานนี้ ขอความมีสติความสงบสุขแห่งจิตความปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นและความหลุดพ้นจากทุกทั้งปวงจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าด้วยเธินอนุโมทามิ